นะครับ เป็นวิธีเช็คว่าคอมเพรสเซอร์ลงกราวด์หรือเปล่าครับ ก็เอา มามิเตอร์มัลติมิเตอร์เช็คเหมือนเดิมนะครับ เอา เข็มด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จี้ไปที่ขั้วไหนก็ได้นะครับ ขั้วไหนก็ได้ จี้ไปเลยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอีกฝั่งหนึ่งจี้ที่โครงครับ ตรงไหนก็ได้ที่เป็นที่เป็นเหล็กครับ ถ้าจี้แล้วปุ๊บ มิเตอร์ขึ้นแสดงว่า อ่ามันลงกราวด์นะครับ แต่นี่จี้แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะก็คือมันไม่ลงกราวด์นะครับ แล้วก็มาเช็คทุกๆขั้วได้นะครับ แล้วก็สลับเปลี่ยนขั้วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนขั้วเช็คปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ อันนี้คือ คอมเพรสเซอร์ยังดีอยู่นะครับ ยังไม่ลงกราวด์